ไปครับ ตอนนี้ขากลับนะครับ ตอนนี้พวกเราจะกลับจากอีกฝั่งหนึ่ง ไปยังฝั่งที่เรามาจอดรถนะครับ สะพานสลิงนี้มีหลุมเยอะมากเลยนะครับ ใครที่มาก็ระวัง ระวังตกหลุมนะ เด่นเชียร์ ไอ้ป้าหัวจับมือแน่นๆ นะ เดี๋ยวเด่นเชียร์บลูเอานี่ไม่เห็นเด่นเชียร์แล้วนะ ไป น้ำใสมากเลย ไป ไป ค่อยๆ ข้ามไป
เนี่ยน่ากลัวว่ะสะพานนี้
ไป โอ้ มีรถใหญ่มาด้วย ไป ดูที่ขา ดูที่ขานะ
นี่ทำดี
ไปครับ ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้ว มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้ ไป
ยังไม่อยู่
โอ้ ตรงนี้ทำไมหวาดเสียวจังเลย มีแค่สามง่ามเอง ไป นี่ครับน้ำอยู่ตรงนี้นะ นี่พี่แม่
ดีไปเล่นน้ำเลย
ไป ไปก็ไป ไปเล่นน้ำไป
บาย
ไปเล่นน้ำนี่เดี๋ยวเห็นปืนใหญ่อาร์เซนอลของดีแม็กหมดนะ แม็กไม่กลัวเหรอ
ไม่เห็นอย่าไปหูก็ดีนะ
เจียใส่กางเกงในไหม พี่ปาหัวกับพี่บันดาวใส่กางเกงในไหม
ใส่
ใส่เหรอ
ไปไหนไม่ใส่ก็บ้า
นึกว่า เด่นเชียร์ใส่ไหม
เชียร์ไม่ใส่ซะหน่อย
<laughs>
เชียร์ไม่ได้ใส่เลย ไม่ต้องเลยเชียร์
ไป ลงไป ระวัง
เชียร์กลัวไหม เชียร์กลัวไหม ถ้ากลัวก็สไลเดอร์ไป ไป กลัวก็สไลเดอร์ไปเหมือนนี้นะเขา
อืม
เชียร์ไม่กลัวตัวสั่นเลย
เจ๊ตัวสั่นไหม นี่ไง ฝั่งนี้ไง ฝั่งนี้เขามีที่เดินตรงนี้ไง นี่ไง
ไม่เร็วๆค่ะ
ไป
เร็ว
แม็กลงแล้วอ๋อ
โอ้ยโดนตูดตะปูโดนตูด
อ๋อ
ไหวแล้วเธอลงอย่างนั้น
เอาลงไงก็ได้ปล่อยให้มันลง
เฮ้ยเวลามันดูมันกลัวมากมันบอก
อืม
ลงมาเลย สนุกไหม โอ๊ยเพื่อเช็ดตุ่นด้วยติด โอ๊ยติดแล้วเนี่ย เร็วๆรีบไปเลยไปเล่นน้ำ แต่พี่เลย
อื
แล้วมันเอาช่วยกูเดี๋ยวดิกูขึ้นไม่ได้
ม ด่าเอาไม่ต้องเงินขึ้นจะร้ายหนุ่มปเราเอ้ยออก
โอ้ยดีว่ะ
ไป
เดี๋ยวพูดดูอ่ะ
ไปตอนนี้เรามาถึงแล้วนะตอนนี้ไปเราไปเล่นน้ำต่อ
อยากเล่นน้ำไม่ใช่เหรอเชฟบ่นอยากเล่นเชฟบ่นอยากเล่นน้ำมานานแล้ว